ธรรมแท้นานาธาตุ สัมมาปัสสังนิพพินตติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิคโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติมุจจติ เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ นะวันนี้จะมาแสดงธรรมในหัวข้อ เวทนา ทำให้เกิด ตัณหา ทีนี้ก็จะมาต่อเวทนาทำให้เกิดตัณหา ตรงเวทนาเนี่ยคือจิตจิตเนี่ยเกิดแล้วคือความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจิต เวทนาเนี่ยมันก็เป็นสรรพจิตที่อยู่กับจิต จิตเดิมๆมันเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างปฏิสนธิเนี่ยมันจะเกิดทาง มโนทวาร แต่ขั้นตอนของมันเนี่ย พอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะมีอาการสภาพเหล่านี้จนมันดับลง จนถึงสภาวะดับลง ดับลงในวาระหนึ่งไม่ใช่ว่าดับลงคือ มันจุติหรือมันตายหายไปเลย คือเวลาเกิดเนี่ยจิตเกิดเนี่ยมันจะเกิดบนรูป แล้วรูปมันมีอายุของมันอยู่ มันก็อยู่ได้ตามวาระของรูปนั่นแหละ อายุของรูปก็17ขณะ17ขณะจิต เนี่ยนี่เรียกว่าดับ พอดับลงตัวนี้มันก็จะไปต่ออีกในตะวัน ต่างๆ ตามแรงของกรรม ตามกำลังของกรรมที่เราสร้างเอาไว้ทำเอาไว้ จะสืบเนื่องสืบต่อเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาไม่เคยตายแล้วชิบหายไปนะ ตายพังสลายไปไม่มีกลับมาได้อีกไม่มีนะ มีแต่ว่าเกิดดับแล้วสืบต่อเป็นอยู่อย่างนี้นี่คือสภาวะของจิต นะทีนี้ก็จะมาต่อเวทนาทำให้เกิดตัณหา ตรงเวทนาเนี่ยคือจิตจิตเนี่ยเกิดแล้วคือความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจิต เวทนาเนี่ยมันก็เป็นสรรพจิตที่อยู่กับจิต จิตเดิมๆมันเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างปฏิสนธิเนี่ยมันจะเกิดทาง มโนทวาร แต่ขั้นตอนของมันเนี่ย พอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะมีอาการสภาพเหล่านี้จนมันดับลง จนถึงสภาวะดับลง ดับลงในวาระหนึ่งไม่ใช่ว่า ดับลงคือ มันจุติหรือมันตายหายไปเลย คือเวลาเกิดเนี่ยจิตเกิดเนี่ยมันจะเกิดบนรูป แล้วรูปมันมีอายุของมันอยู่ มันก็อยู่ได้ตามวาระของรูปนั่นแหละ อายุของรูปก็17ขณะ17ขณะจิต นี่เรียกว่าดับ พอดับลงตัวนี้มันก็จะไปต่ออีกในทวาร ต่างๆตามแรงของกรรม ตามกำลังของกรรมที่เราสร้างเอาไว้ทำเอาไว้ จะสืบเนื่องสืบต่อเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาไม่เคยตายแล้วชิบหายไปนะ ตายพังสลายไปไม่มีกลับมาได้อีกไม่มีนะ มีแต่ว่าเกิดดับแล้วสืบต่อเป็นอยู่อย่างนี้นี่คือสภาวะของจิตคือความรู้สึก จิตเนี่ยมันจะรู้สึก เฉยๆรู้สึกซื่อๆ รู้สึกไม่มีเรื่องราวนะ เวทนาตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นเวทนาที่ยังไม่มีเรื่องราว เป็นเวทนาที่รู้สึกตัว นะเป็นจิตเดิม แต่นี้ไอ้ตัวเวทนาเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่จะให้เกิดตัณหา พอมีความรู้สึกขึ้นมาได้ปุ๊บมันจะมีรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาทันทีเลยทีนี้ ไอ้รู้สึกทุกข์รู้สึกสุขรู้สึกเฉยๆ อันนี้แหละเป็นตัวปัญหาแล้ว หรือเราเรียกว่าตัณหาเนี่ย ตัณหาตัวนี้คืออะไรคือเหตุ ที่มันเกิดมาพร้อมกับจิตตั้งแต่จิตมันเริ่มเกิดขึ้นมา จากอวิชชาเนี่ยอวิชชาทำให้เกิด สังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณ แต่เหตุมันยังไม่ทำงาน นะมันจะเริ่มทำงานตอนนี้แหละ ว่าจิตที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันประกอบด้วยนะอกุศล นะเป็นโลภะโทสะโมหะ เจตสิก หรือมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุเป็นอโลภะอโทสะอโมหะ คือเป็นกุศลเป็นโสภณเหตุโสภณธรรม ถ้ามันประกอบด้วยอกุศลในปัจจุบันฝ่ายเกิดมันจะประกอบด้วยอกุศล จิตเหล่านั้นเหตุ มูลเหตุที่เกิดขึ้นเกิดมาจาก นะอกุศลในจิต ตัณหาตรงนี้มันจะเป็นปัญหาที่ นะ ความพอใจไม่พอใจตัณหาเหล่านี้ นะมันจะเกิดความไม่พอมันเกิดความพอใจตัณหาคือความพอใจความอยากจะมีกำลังอยากมีความกำหนัด กำหนัดหมายว่ามันจะทำให้ได้มันจะไปให้ได้มันจะเอาให้ได้ อย่างนี้ จะมีการขวนขวายไปอย่างแรงกล้าเรียกว่ากำหนัด แต่เมื่อมันไม่ได้ดังใจมันก็จะเป็นโทสะขึ้นมา โทสะนั้นก็จะมีกำลังแรงตามความกำหนัดนั่นเอง ความต้องการมากขนาดไหน เมื่อเกิดโทสะขึ้นก็จะมากตามอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวทนาตัวนี้มันทำให้เกิดตัณหา นะตัณหาสาม ตัณหาที่เป็นกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหาว่าที่มันทุกข์นะแต่ว่าที่ มันเกิดตัณหาแล้วนำไปสู่ความทุกข์คือความอยากนี่ ถ้าอยากอย่างเดียวมันไม่เป็นไรแต่ไม่อยากแล้วมันมีทิฏฐิมีมานะเข้ามาด้วย มันมีความเห็นผิดเข้ามาด้วยเนี่ย มันมีตัวตนเข้ามาด้วยเนี่ยมันหนักนะ มันหนักมันแทบออกไม่ได้เลยตรงนี้ เนี่ยเพราะว่าเหตุที่เป็นอกุศลเหตุนั้นนะ ที่มันประกอบมาเนี่ย พอเวทนาเกิด ตัวตัณหาเกิดตามเลยเป็นปัจจัยต่อเนื่องกันอย่างนี้ พอรู้สึกตัวนะรู้สึกแล้วมันรู้สึก ทุกข์นะรู้สึกอยาก ต้องการขวนขวายหามาให้ได้ เมื่อมันอยากขึ้นมามากๆมันก็ขวนขวายมากๆมันต้องออกแรงมากความเพียรนะ เนี่ยมันทุกข์แล้วทุกข์อย่างนี้ พอมันได้มามันก็ไม่สำเร็จประโยชน์เพราะว่ามันมีอวิชชาความไม่รู้ มันดิ้นรนไปปรุงแต่งไปขวนขวายหามามัน หาความทุกข์เข้ามา มันทุกข์จนมันจบนะจนมันจบในวาระหนึ่งของจิตคือตถาลัมพนจิต อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วอารมณ์นั้นมีกำลังอยู่เป็นอธิบดีอยู่ มันก็วนเข้ามาทำงานต่ออีกซ้ำๆๆๆอยู่อย่างเงี้ย เราก็เลยทุกข์ซ้ำๆซ้ำพอทุกข์ซ้ำๆมากๆขึ้นก็เป็นความชำนาญขึ้น นะเมื่อชำนาญมากขึ้นก็จะเป็นอุปทานเป็นภพขึ้นมาเป็นชาติขึ้นมาอย่างนี้ นะซึ่งจะเป็นปัจจุบันต่อไป ในวงล้อต่อไปจากวงล้อนี้นะ วงล้อนี้คือ เวทนาทำให้เกิดตัณหา เนี่ยอย่างนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันสะสมงานนะสะสมความชำนาญของมันนะ ความชำนาญของความกำหนัดของความอยากที่มีความกำหนัดอยู่นะ อยากอย่างแรงกล้าอย่างนี้ นะมันก็จะเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เราก็จะ มีแต่โลภะเป็นเจ้าโลภะเจ้าโทสะ แล้วจะนำไปสู่การเกิดเป็นว่ายตายเกิดเป็นภพชาติ อัตภาพร่างกายในสามเหลี่ยมภพหกต่อไป นะนี่คือวงล้อ นะเวทนาทำให้เกิดตัณหา เห็นสมควรแก่ธรรม ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากคำพระศาสดา เอาไว้ให้แก่พวก ลูกศิษย์ทั้งหลาย ลูกๆทั้งหลายได้นำไปเป็นข้อคิด ตัสสาไมหังภิกเวอปมาตาทิกตาโพธิอปมาตาทิกโต นุตตรักโยคักเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เรา ถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคักเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญ ในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ